มันก็ประมาณนี้หรือประมาณนี้
ใช่
ของพี่เฟย์เป็นระดับ Royal Class
นี่นะคะเฟย์ก็มาเช็คสภาพผมนะคะที่นี่จะดีมากเพราะว่าจะเก็บ record ของเฟย์ว่า
ศีรษะช่วงนี้เป็นยังไง
ของเฟย์เนี่ย เออ สภาพผมเป็นยังไงอะไรแบบนี้นะคะ
ปกติแล้วเนี่ยเห็นไหมครับอันนี้ก็จะมีแบบถ้าคนลอกมันก็จะขึ้นเยอะเลย
อืม
นะครับ แต่อย่างของคุณเฟย์เนี่ยค่อนข้างจะแบบ พวกรอยลอกไม่ค่อยมีเลยจริงๆการลอกจะเกิดจากการที่ใช้น้ำอุ่นเกินสระผมอะไรเงี้ยครับหรือว่าแชมพูที่แรง
อืม อืมมันหนาวอะค่ะ
ค่ะ
บอกว่าเบอร์ห้านี่เบอร์นี้เหรอคะ
ใช่ครับแต่ปากกาจะให้มันดูเข้มขึ้นกว่านั้น
มันก็ประมาณนี้หรือประมาณนี้
ใช่ ประมาณนี้ได้ครับ เป็น ซี เอ็ม ซี ครับที่จะมีเหมือนกับ cell membrane ของเส้นผมก็คือจะช่วงของการยึดเกาะเหมือนกันที่จะทำให้เคราตินที่เราฉีดไปทีแรกเนี่ยมันเกาะมากขึ้นนะครับ คือตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นฟิล์มไฮยาแล้วก็กรด acid เหมือนกันครับที่จะบำรุง protect อีกชั้นหนึ่งนะครับตัวที่แบบว่าทั้งทั้งที่เป็นเคราตินแล้วก็มีความชุ่มชื้น moisture ด้วยเพราะส่วนมากแล้วในทรีทเมนต์เนี่ยจะมีต้องมีทั้งเคราตินแล้วก็ moisture ถ้าเป็นเคราตินอย่างเดียวมันจะแข็งแล้วเดี๋ยวผมมันจะแตก เห็นไหมครับอย่างที่บอกว่าเส้นจะเป็นแบบว่าไมโครเลยแบบไมโครจะเล็กมากมันจะเหมือนแบบว่าผมเรา ถ้าเวลามันแห้งแล้วครับภาพรวมมันจะดูกลืนๆกันหมดเลย ผมมันก็จะดูไม่ไม่ได้เป็นริ้วขนาดนี้นะฮะแต่เนี้ยด้วยความที่เราจับเล็กแล้วก็ดึงออกละเอียดทีละชั้นทีละชั้นมันจะเห็นเลยว่าเหมือนเป็นเป็นช่อๆอย่างจริงแล้วมันไม่ใช่ฮะ ครับคือทั้งเส้นเนี่ยมันดู มันดูออก smooth เท่าๆกันหมดเลยอาจจะมีแค่ปลายนิดหน่อยที่ดูติดส้มอยู่เยอะอะไรเงี้ยครับแต่เดี๋ยวเราจะทำการผสมและใช้แม่สีในการหักล้างประกายทั้งหมดให้มันดู drop และเป็นน้ำตาลแบบสวยๆอะไรเงี้ยครับ
ก็สำหรับผู้หญิงอ่ะสำหรับเฟย์เนี่ยเฟย์คิดว่า มีอยู่ไม่กี่อย่างนะคะก็คือผิวเนาะผมแล้วก็การแต่งตัวแล้วก็วิธีที่เรา present ออกมาแล้วผมก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆที่คนอื่นจะเห็นเราว่าเราเป็นยังไงเพราะฉะนั้นถ้าสุขภาพผมของเราดีอย่างเช่นสุขภาพผิวเราดีเวลาเรา concern ผู้หญิงเรา concern เรื่องผิวใช่ไหมคะแต่หลายคนอาจจะมองข้ามเรื่องผมไปจริงๆเนี่ยมันเป็น มันเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่บนบนศีรษะบนใบหน้าเราที่แต่ละคนเนี่ยจะมองเราเข้ามาเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าสุขภาพผมดีสุขภาพผิวดีเนี่ยก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วสำหรับผู้หญิงก็เลยให้ความสำคัญกับตรงนี้ค่ะว่าผิวต้องดีผมต้องสวยแล้วก็สลวยจริงๆแล้วก็หน้ามองนะคะ
สวัสดีครับ ต้นนะครับเป็น Creative Director ของ เมซง มาร์ค ธาวิน นะครับในส่วนของลุคคุณเฟย์วันนี้นะครับ ต้นก็จะทำการปรับลุคให้สีผมที่ดูเข้มขึ้นเนี่ยมันดูสว่างขึ้นมาอีก สอง ระดับ เพราะฉะนั้นมันเลย process ในการทำสีผมเนี่ยมันเลยต้อง มีสอง process ในการทำด้วยกันนะครับแต่แรกเนี่ยต้นทำเป็นไฮไลท์ที่เป็นไมโครนะครับจะเป็นแบบว่าละเอียดมาก และในส่วนของการลงสีเนี่ยเราก็จะ neutralize สีให้ผมที่มันดูสว่างขึ้นมาเนี่ยครับ ดูเท่ากันทั้งหมด โดยที่การทำทั้งหมดเนี้ยจะต้องแคร์ถึงคุณภาพของผมเป็นหลัก จะต้องมีผมที่ยังดูคุณภาพดีชุ่มชื้นอยู่ แล้วก็มีความสลวยเงางามครับ
จริงๆงานของพี่เฟย์นะครับ หลายๆคนก็อาจจะรู้สึกว่าถ้าทำสีผมทำไมมีความแตกต่าง บอกเลยนะการบริการที่เนี่ยการบริการมีสามระดับของพี่เฟย์เป็นระดับ Royal Class จริงๆร้านมาร์คนะครับคอนเซ็ปต์หลักๆคือ Maison Maison ของมาร์คคือได้แชร์ประสบการณ์ของมันในด้านของการทำผมและชีวิตที่ผ่านมาของมาร์คตลอด สามสิบ ปี ร้านมาร์คตั้งอยู่ที่หน้าโรงแรมทาวน์อินทาวน์นะครับและยิ่งตอนนี้นะครับเปิดคลาส Luxury Class แล้วเนี่ยรับรองราคาไม่ได้แพงมากนะครับ สิ่งที่สำคัญคุณจะได้บริการที่ล้ำและเหนือ เหนือกว่าความคาดหมายคุณแน่นอนครับ ที่นี่นะครับถ้าใครมาไม่ถูกนะ ก็ติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เจ็ด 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 หก เลยนะครับ แล้วก็ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ สิบ โมง จนถึง หก โมงเย็นนะครับ แล้วปิดวันพุธนะครับ